สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ตัวเลขนะคะชาวราศีพิจิกนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นกลุ่มดาวโยกดาวเดินประจำเดือนเป็นหลักเลยนะคะฉะนั้นค่ะก็จะดูนะคะในจุดที่เป็นจุดดีจุดดีนะคะและก็จุดที่ต้องระมัดระวังหรือเรียกว่าจุดอ่อนนะคะเป็นการดูเกณฑ์โดยทั่วไปไม่ได้เจาะจงมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะในเดือนพฤศจิกายนนะคะจะมีกลุ่มดาวนะคะที่โยกเดินหน้านะคะจำนวนด้วยกัน6ดวงดาวด้วยกันนะคะก็ส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตาในระยะสั้นๆค่ะมีในกลุ่มดาวแรกเลยนะคะด้วยนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน3ดาวนะคะโยกเข้าลัคนาของชาวราศีพิจิกนะคะนั่นก็คือดาวอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระเกตค่ะส่งผลอะไรนะคะเนื่องจากนะคะลัคนาจะส่งผลต่อจิตใจนะคะอุปนิสัยนะคะและการเปลี่ยนแปลงนะคะดาวอาทิตย์จะหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจตำแหน่งนะคะและยังหมายถึงสติปัญญาด้วยฉะนั้นช่วงนี้ค่ะชาวราศีพิจิกจะสนใจการเรียนรู้สนใจพัฒนาตนเองเป็นหลักเลยนี่คือเรื่องดีค่ะนะคะด้านในดีของดาวอาทิตย์นะคะจะสนใจเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นะคะรวมถึงนะคะสนใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยค่ะนี่คือจุดดีของดาวอาทิตย์นะคะ นอกจากนี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณด้วยค่ะนะคะใครที่ขยันขันแข็ง เหนื่อยตลอดทั้งปีเลยเดือนนี้จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะจะถือว่าเป็นจังหวะดีสำหรับคุณก็ว่าได้ในเดือนนี้นะคะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยค่ะหาข้อมูลความรู้พัฒนาตนเองเพราะโอกาสจะมาพร้อมกับความรู้เสมอค่ะนะคะเพราะคุณจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่นะคะรอบหนึ่งจะมาสักทีหนึ่งนะคะดาวอาทิตย์โยกเข้าลัคนาของคุณด้วยและก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยฉะนั้นค่ะหาข้อมูลความรู้ไว้ดีๆค่ะเพราะจะมีสิ่งดีๆใครเป็นลูกจ้างข้าราชการคุณก็มีโอกาสมีตำแหน่งใหม่ยศใหม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะใครทำงานดาราพิธีกรงานที่ เป็นนักคอนเทนต์มีแฟนคลับ FC มีเกณฑ์ดังปังๆในช่วงนี้ด้วยนะคะอิทธิพลของดาวอาทิตย์รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะนี่คือด้านดีของดาวอาทิตย์ด้านที่ต้อง <coughs> ระมัดระวังของดาวอาทิตย์คืออะไรคือใจร้อน <laughs> นะบางทีมั่นใจในตัวเองสูงอีโก้นะคะฉะนั้นเมื่อมันเข้าสู่ลัคนามันจะส่งผลต่ออารมณ์คุณนะ นะคะอุปนิสัยคุณด้วยเช่นเดียวกันบางทีนะคะที่ผ่านมานะชาวราศีพิจิกมีดาวประจำคือดาวอังคารก็ร้อนอยู่แล้วมาเจอดาวอาทิตย์ร้อนหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะก็จะส่งผลให้คุณทำอะไรหูเร่งรีบร้อนเป็นไฟเลยหรืออารมณ์หงุดหงิดง่ายเจ้าโทสะเจ้าโมโหหนักยิ่งกว่าเดิมนะนี่คือจุดไม่ดีของดาวอาทิตย์คุณก็ต้องแก้ไขค่ะคืออะไรใจเย็นๆไว้หมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิฝึกสติเจริญสมาธิไว้ค่ะเพราะชาวพุทธเราสอนเรื่องสมาธิอยู่แล้วนะคะจะช่วยลดความร้อนของคุณความผิดพลาดของคุณได้ค่ะมาดูต่อมาค่ะดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธจะหมายถึงการสื่อสารการเจรจานะการเจรจาการพูดคุยและยังรวมถึงนะคะการสื่อสารผ่าน เทคโนโลยีออนไลน์โซเชียลมีเดียดิจิตอลด้วยยุคนี้เป็นเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะคะฉะนั้นค่ะดาวพระพุธตกมหาอุดนะคนจะรักคนจะชอบคนจะเอ็นดูรวมถึงคนเกรงใจด้วยช่วงนี้พูดอะไรก็ดีไปหมดเลยคนรักคนชอบคนเกรงใจพูดแล้วประสบความสำเร็จฉะนั้นคุณต้องเลือกพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณค่ะพูดแล้วนะคะคน <coughs> พูดแล้วนะคะสร้างแรงบันดาลใจคนหรือพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองนะคะฉะนั้น <coughs> ขออภัยเอาคำพูดเนี้ยไปใช้ในเรื่องงานนะคะในเรื่องของนะคะในเรื่องของการงานคุณธุรกิจคุณค่ะนะคะฉะนั้นต้องฉลาดในการพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองต่อผู้คนสังคมหรือธุรกิจของคุณค่ะอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เช่นพูดแล้วเกิดดราม่าพูดแล้วเกิด ความขัดแย้งเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะนะคะ นี่คือดาวพระพุธค่ะมาดูดาวต่อมาคือดาวพระเกตค่ะดาวพระเกตจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความก้าวหน้าต่างประเทศค่ะด้านจิตวิญญาณค่ะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณธรรมะน่าจะเห็นว่ายุคนี้นะคะเป็นยุคที่มีการพูดนะ <coughs> ขออภัยพูดกันเยอะข่าวสารก็เยอะดราม่าก็เยอะเกี่ยวกับธรรมะการสอนธรรมะด้านจิตวิญญาณฉะนั้นค่ะช่วงนี้คุณจะสนใจเรื่องจิตวิญญาณสนใจเรื่องธรรมะเป็นพิเศษเลยเรื่องธรรมะเป็นสิ่งที่ดีค่ะการพัฒนาจิตวิญญาณเราไปสู่นะคะความสงบของจิตด้านดีๆคุณทำไปเลยค่ะเพราะมันจะเป็นบุญกุศลและบารมีกับตัวคุณเองนะคะแต่ให้ทำด้วยสติค่ะทำด้วยสติบวกปัญญาเข้าไปนะคะเพราะก็จะเกื้อหนุน <coughs> ในชีวิตคุณให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้จะมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ รวมถึงนะคะมีโอกาสเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือไปพบปะผู้คนทางไกลหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติเลยนะคะนี่คือกลุ่มดาวแรกค่ะที่ตกลัคนาของชาวราศีพิจิกค่ะดาวต่อมาคือดาวพระศุกร์นะคะโยกเข้าพบการเงินและดาวพระศุกร์ก็จะหมายถึงการเงินด้วยความรักนะคะฉะนั้นค่ะนะ ขออภัยนะคะ <coughs> ช่วงนี้สติปัญญาของคุณจะค่อนข้างดีในการหาเงิน คุณจะมีลู่ทางใหม่ๆในการนะคะ เข้ามาหาคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ สติปัญญาคุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะ ขยายโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ อิทธิพลของดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ช่วงนี้คุณก็ <coughs> อาจจะ ขออภัย <coughs> นะคะ มีโปรเจกต์นะคะ ใหม่ๆนะคะ ที่นะคะ เกี่ยวข้องกับลู่ทางช่องทางใหม่ๆ โดยเฉพาะหากคุณเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะขยายธุรกิจคุณนะคะ ไปทางไกลไปต่างประเทศนะคะ รวมถึงอาจจะมีหุ้นส่วนใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นี่ก็คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์นั่นเอง จะได้ partner ใหม่นะคะ ผู้ร่วมทุนใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับนักธุรกิจนะคะ ฉะนั้นในเดือนนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องของการเงินนะคะ เกี่ยวกับ partner หุ้นส่วนใหม่นะคะ มาดูต่อ <coughs> ขออภัยนะไอเลย ดาวต่อมาดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวพระเสาร์โยกเข้าสุภะ และสุภะจะหมายถึงสิ่งใหม่ด้วย ฉะนั้นช่วงเดือนนี้ค่ะ ขยันขันแข็งไปลุยให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะนะคะ ดาวอังคารจะเป็นดาวแห่งความขยันขันแข็งนะคะ อย่าอยู่เฉยค่ะ เพราะความสำเร็จของคุณจะมาพร้อมกับการลงมือด้วยนะคะ ดาวอังคารนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ช่วงนี้คุณมีโอกาสเดินทางไปพบเจอสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ <coughs> ฉะนั้นนะคะ เดินทางมาพร้อมกับโอกาสใหม่โชคลาภนะคะ ให้กับคุณด้วยค่ะ มาดูดาวต่อมาคือดาวจันทร์ค่ะ ดาวจันทร์ตกวินาศนะคะ <coughs> มีทั้งจุดดีและจุดต้องระมัดระวังค่ะ <coughs> จุดดีของดาวจันทร์นะคะ ก็คืออะไรผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นี่คือจุดดีของดาวจันทร์นะคะ จุดต้องระมัดระวังของดาวจันทร์เลย คือจุดอ่อนของดาวจันทร์คืออะไร เบื่อหน่ายง่ายหรือทำอะไรโลเลนะคะ เปลี่ยนใจง่ายเนี่ยคือจุดที่นะคะจะไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดคุณทำอะไรนะคะ คุณเกิดการเบื่อหน่ายหรือเปลี่ยนใจง่าย ก็อาจจะส่งผลต่อความเสียหาย นี่คือทั้งหมดนะคะ 6 ดาวด้วยกันค่ะ ที่มีการโยกประจำเดือนนี้ค่ะ มาดูในส่วนของดาวใหญ่บ้างนะคะ กลุ่มดาวใหญ่มีดาวพฤหัสดาวมฤตยูอยู่ในภพปัตตนิหรือคู่ครองนะคะ ซึ่งส่งผลอะไรช่วงนี้ค่ะนะคะ ใครมีความรักอยู่แล้ว ความรักก็หวานแหววเข้าใจกันดีนะคะ เห็นอกเห็นใจกันความรักไปในทิศทางที่ดี ใครโสดอยู่ก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจนะคะ จากโซเชียลมีเดียนะคะ นอกจากนี้ถ้าด้านธุรกิจงานที่มาแรงกระแส มาแรงเลยคือกระแสใหม่ๆโลกใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะถ้าเกิดคุณนะคะ นำ นะคะสิ่งที่เป็นกระแสเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะทำให้ธุรกิจคุณประสบความสำเร็จเช่น AI เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียเหล่านี้ค่ะออนไลน์นะคะ เรียนรู้เทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะก็จะช่วยในเรื่องของธุรกิจของคุณได้ดีมากนะคะหรือคุณเข้าไปทำเกี่ยวกับธุรกิจนี้เช่นไปลงทุนหรือไปนะคะศึกษาหาข้อมูลพวกนี้ค่ะจะนำพาอะไรให้จะทำให้คุณเจอพันธมิตรใหม่ๆหุ้นส่วนใหม่ๆนะคะและก็จะทำให้ธุรกิจคุณค่ะมี ความนะคะ <coughs> มีความรุ่งเรืองหรือประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ นี่ก็คือนะคะสิ่งที่จะไปเกี่ยวข้องกับคุณนะคะเพราะคุณจะมีโอกาสไปเกี่ยวข้องโดยมีพันธมิตรหุ้นใหม่หุ้นส่วนใหม่ที่มีความรู้ความสามารถในกลุ่มที่เป็นกระแสใหม่โลกใหม่นะคะมาดูดาวต่อมาค่ะดาวราหูค่ะดาวราหูตกอยู่ในปุตตะนะคะซึ่งเป็นดาวที่โยกเข้าปุตตะนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะและจะโยกไปจนอีก2ปีนะคะดาวราหูส่งผลเรื่องอะไรนะคะเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะช่วงนี้นะคะถ้าบุตรบริวารนะคะสนใจนะคะสนใจเรียนรู้อะไรนะคะโฟกัสไปเลยค่ะอ่านขยันขันแข็งจะประสบความสำเร็จเพราะดาวราหูโฟกัสอะไรกัดติดนะคะกัดติดอะไรนะคะมันจะเข้าไปยึดเข้าไปนะคะเข้าไปโฟกัสนั่นเองสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะนะถ้าด้านดีๆของราหูคือโฟกัสกัดติดนะคะมันจะเข้าไปลักษณะของการเข้าไปหลงเข้าไปยึดเลยนะคะเข้าไปแบบนะคะอย่างเช่นสนใจนะคะเรียนรู้อะไรบางอย่างก็จะเข้าไป สนใจมากเป็นพิเศษนะคะบางทีเข้าไปจนถึงขั้นหลงไปเลยนะคะถ้าด้านดีๆทำไปค่ะเพราะอะไรมันจะทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จนะคะเราเข้าไปด้วยความรักแม้มันจะหลงแต่นะคะเราหลงในสิ่งที่ถูกที่ต้องนะคะก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะแต่ข้อเสียถ้าไปหลงในด้านผิดค่ะด้านสีเทาตรงนี้ต้องระมัดระวังต้องคอยดูแลบุตรบริวารด้วยนั่นเองนะคะ มาดูดาวต่อมาคือดาวพระเสาร์ค่ะดาวพระเสาร์นะคะ ส่วนของดาวพระเสาร์นะคะเป็นดาวใหญ่อีกหนึ่งดาวนะคะที่อยู่ในภพพันธุญาติพี่น้องช่วงนี้อาจจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องคืออสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านนะคะซึ่งอาจจะมีปัญหากันหรือมีข้อตกลง มีอะไรที่อาจจะถือครองร่วมกันก็ได้หรือนะคะมีอะไรที่จะต้องทำร่วมกับ นะคะญาติพี่น้องนะคะในเดือนนี้ค่ะจะคลี่คลายนะคะสิ่งต่างๆจะคลี่คลายนะคะรวมถึงมีโอกาสจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะนี่ก็คือกลุ่มดาวที่สำคัญนะคะ มาดูค่ะในการพยากรณ์สรุปภาพรวมชาวราศีพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ คนนะคะเป็นลูกจ้างข้าราชการในเดือนนี้ค่ะจะเป็นเรื่องนะคะ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะช่วงนี้งานก็อาจจะเข้ามาหลากหลายงานเลยนะคะช่วงนี้นะคะงานจะวุ่นหน่อยสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการเพราะอะไรช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้อง โชว์ผลงานให้เยอะค่ะเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณรวมถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับใครเป็นข้าราชการนะคะรวมถึงนะคะเป็นลูกจ้างนะคะ <coughs> ก็อาจจะมีการชิงดีชิงเด่นนะชิงโชว์ผลงานกันนะคะจะต้องรู้เขารู้เรา <coughs> ลบร้อยครั้งนะลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะคะสปอตไลท์ของคุณเตรียมไว้เลยค่ะส่องให้ขยายเต็มที่คือความขยันนั่นเองขยันนะคะพัฒนาเรียนรู้ตนเองไปนะคะเพราะผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นผลงานคุณค่ะนะคะฉะนั้นช่วง <coughs> นะส่งท้ายปีลุยเต็มที่เลยค่ะเพราะคุณจะมีข่าวดีนะคะจะมีข่าวดีนั่นเองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินมากกว่าเดิมนะคะมีโอกาสเดินทางนะคะมีโอกาสเดินทางไกลนะคะและก็มีจ็อบสั้นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะยังไงก็แล้วแต่อย่าประมาทกับชีวิตค่ะนะคะอ่ะมาดูในส่วนของนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนี้ ธุรกิจนะ ในไตรมาสสุดท้ายนะคะผลประกอบการจะออกมาในทิศทางที่ดีมากนะคะมีเกณฑ์ที่จะทำกำไรเป็นกอบเป็นกำให้กับตัวคุณเองอย่าลืมนำเทคโนโลยีกระแสใหม่ๆเข้ามานะคะโอกาสใหม่ๆอย่านะคะอย่าลืมหาข้อมูลความรู้โอกาสใหม่ๆอิทธิพลของดาวอาทิตย์ดาวพระพุธนั่นเองเข้ามาการสื่อสารการเจรจาเหล่านี้จะช่วยให้ผลกำไรผลตอบแทนหรือการค้าขายของคุณประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือดาวอาทิตย์ <coughs> ดาวพระพุธค่ะ มาดูต่อมานะคะในส่วนของนักลงทุนมีเกณฑ์ทำกำไรได้แบบไม่คาดฝันนะคะ มาดูเรื่องของการเงินค่ะเดือนนี้การเงินยังมีเข้ามาทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีเกณฑ์ได้รับ นะคะเงินเข้ามานะคะทีละเล็กทีละน้อยและจะกลายเป็นก้อนใหญ่นะคะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้นะคะมีทั้งรายได้เข้ามาและก็มีรายจ่ายเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็อย่าลืมบริหารจัดการทางการเงินแบ่งจัดสรรการเงินให้ดีค่ะเพราะจะมีทั้งรายจ่ายและรายได้และก็อย่าลืม นะคะอย่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่ได้อยู่ในแผนนะคะเพราะไม่อย่างนั้นก็จะมีปัญหาตามมานะคะระวังรายจ่ายแบบจุกจิก นะระมัดระวังเบิกจ่ายเซ็นเอกสารอะไรพวกนี้นะคะตรวจทานดีๆอย่าใช้อารมณ์ในการเซ็นหรือจ่ายนะคะเพราะชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะมีดาวประจำคือดาวนะคะดาว อังคารบวกกับมีดาวอาทิตย์เข้ามาด้วยนะคะระวังอารมณ์อย่างเดียวอย่าใช้จ่ายตามอารมณ์นะคะอ่ะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่คอเสี่ยงโชคเป็นยังไงมีโอกาสมีโชคลาภลอยแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ สำหรับดวงความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาคุยหลายคนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะ ค่อยๆศึกษาไปนะคะสำหรับคนโสดนะคะ เพราะช่วงนี้มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ มีเสน่ห์ฉะนั้นจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะให้คุณได้เลือกนะคะ ค่อยๆเลือกและดูคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วช่วงนี้อย่างที่อาจารย์บอกนะคะดวงความรักก็ค่อนข้างจะดี ช่วงนี้พูดจากันหวานแววมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ปัญหาอะไรที่คาราคาซังที่เคยเจอจะค่อยๆคลี่คลาย และจะแก้ปัญหาอย่าคิดมากอย่าคิดลบแค่นั้นเป็นใช้ได้นะคะ ด้านสุขภาพนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายดูแลช่องท้องบ้าง อย่าหักโหมกับงานจนเกินไปสำหรับใครวัยทองคนนะวัยทองก็อย่าลืมนะคะดูแลทั้งอาหารและสุขภาพนะคะ ก็เรียกว่าดูแลอาหารและออกกำลังกายนั่นเอง ปิดท้ายเรื่องการเสริมดวงชะตาค่ะ การเสริมดวงชะตาที่ดีที่สุดเลยไม่เสียเงินเลยก็คือจิตเราเองนะคะ ปลดปล่อยจิตเราให้อิสระจากการยึดมั่นถือมั่น แม้เพียงช้างกระดุกกระดิกหูหรือขณะจิตเดียวค่ะ เป็นบุญใหญ่ค่ะ มันพัฒนาจิตวิญญาณค่ะ ยกจิตยกใจให้สูงขึ้น คือฝึกสติฝึกสมาธิค่ะ ยิ่งจิตสงบมากเท่าไหร่นะคะ เป็นกำลังบุญใหญ่ค่ะ จะติดตัวไปนะคะ ฉะนั้นเสริมดวงที่ดีที่สุดก็คือฝึกจิตเราให้ปล่อยนะคะ หรือให้อิสระจากความคิดนะคะ เพราะมนุษย์เราค่ะ ส่วนใหญ่คิดไม่หยุดไม่หย่อนไม่นะคะ ไม่เคยเห็นจิตตัวเองด้วยซ้ำไป และไม่เคยรู้ด้วยว่าความว่างมันมีความสุขขนาดไหนนะ เพราะสุขที่สุดคือความนะคะ ความที่จิตเราค่ะไร้ความคิดนั่นแหละคือนะคะ ความสุขที่สุดค่ะนะคะ ลองถามตัวเองเนี่ยตลอดชีวิตเคยเห็นจิตเราที่ว่างสงบบ้างไหมนะคะ เคยเห็นจิตเราที่อิสระจากการยึดมั่นถือมั่นบ้างไหม เพียงแค่ช้างกระดิกหูเคยทำไหม ลองไปทำดูนะคะ และคุณจะเห็นถึงความวิเศษความมหัศจรรย์นั่นแหละคือการเริ่มต้นฝึก นะคะ เริ่มต้นฝึกนะคะ จิตวิญญาณนั่นเอง ยกจิตยกใจให้สูงขึ้นนะคะ เป็นการสร้างบารมีที่ไม่เสียเงินเลย และก็เป็นบุญใหญ่ติดตัวด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ